Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Jurassic world the game ว้าว ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> กับการแข่งขันที่เหลืออยู่นะครับการตีแย่งชิง ลีกก็ใกล้จะระเบิดขึ้นแล้วนะครับ2 ทุ่มนี้ ซึ่งแม่งมาไวเหลือเกินมาไวจนทำใจไม่ทัน <laughs> ยังไม่ฟื้นจากลีกที่แล้วเลยมึงเอาอีกแล้วเหรอ <laughs> ก็แย่ง ไดโนเสาร์น้ำเขาควายกันนะผมจะเรียกไอ้นี่กันแล้วกันนะเจ้าทุยน้ำ <laughs> เรียกชื่อสั้นๆแล้วกันว่าทุยน้ำนะเพราะว่าผมเรียกชื่อมันไม่ถูกนะน่าจะชื่อดิปโลโคลาปัต น่าจะอย่างเงี้ยแหละลิปโดลิปโคดิปโพโลโคลาโคลาปัต <laughs> ดิปโลโคลาปัตนะครับน่าจะชื่อนี้แหละแต่ว่าผมเรียกไอ้ทุยน้ำดีกว่า ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องน้ำนี่หุยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ก็เตรียมเก็บทรัพยากรกันไว้ให้ดีนะครับ <laughs> สองแพ็คนี้ จีเจาะจับปะป้อง <laughs> แพ็คชมพูดีฝ่านะครับฉลองวันวาเลนไทน์นะวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับไม่รู้ว่าทุกคนใครมีคนให้บอกรักกันหรือยังนะครับ ได้ช็อกโกแลตกันหรือยังได้ดอกไม้กันหรือยังได้อะไรกันหรือยังตัวผมพูดเลยนะครับว่าเต็ม เต็มเลยอะนะ <laughs> เฮ้ยล้อเล่นโถ่เอ้ยไม่มีหรอกแย่เลยอะ <laughs> ชีวิตเรียกว่าแย่เลยอะช่างมันมันนอกลู่นอกทางแล้วไม่เกี่ยวกับเรื่องเกมนะไป เอาแพ็คนี้ก่อนดีกว่าไหนๆก็ไหนๆนะครับเป็นแพ็คคู่นะเราจะต้องใช้แบบ ตัวไปคู่กันหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะก็ แต่คู่ก็คู่แหละ <laughs> ต้องพอสู้ได้สักตัวโอ้โหน้ำไดโนเสาร์น้ำผมยังไม่ตื่นเลยนะครับ ทำยังไงดีวะ น้ำตื่นก็เอากินเนื้อไปก็ได้มั้ง <laughs> เอากินเนื้อไปก็ได้มั้งถ้าน้ำยังไม่ตื่นนะครับก็เอาเป็น เอาดูดีๆหน่อยก็แล้วกันน่าจะเอาเป็นตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เอา ก็ต้องกินเนื้อไปอีกตัวไงกินเนื้อให้หมด <laughs> โอ้ตัวนั้น 1,300นะพลังโจมตีเท่านี้เท่านี้เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นเท่านี้ ไม่เอาดีกว่าเอาตัวแรกอย่างนี้ตัวนี้อย่างนี้นะครับ เฮ้ยได้ว่ะ <laughs> ก็นึกว่าจะไม่ได้มาเอากินเนื้อมาหมดเลยก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าไงนะข้อจำกัดที่อยู่ข้างหน้านะครับ ก็ ต้องป้องกันก่อนถ้าเกิดไม่เก็บสแต็กไว้ตายหาทันทีนะครับ <laughs> ถ้าไม่ป้องกันตายหาทันทีนะครับตัวมันโหดแล้วกัน โจมตี2ยังอยู่โอเค <laughs> ทีนี้ก็ป้องกัน1เราก็เก็บไว้1 <laughs> ไม่ตายแน่อยู่อึดอมตะ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> แล้วก็ป้องกัน1 2 3นะครับแล้วก็เก็บไว้1 <laughs> เพื่อสแต็กที่สมบูรณ์นี่มาเลย นั่นไง <laughs> ตับ ทำไมผมทำอย่างนี้เพราะว่าผมจะได้ส่วนบ้างไงเรื่องของเรื่องนะครับตะกี้มันโจมตี3นะผมก็จะทำอย่างนี้ <laughs> ขอส่วนทีเดียวพอความแค้นเอาทีเดียวพอ นี่นะ <laughs> แต่เราจะตายแหละทีเนี้ย <laughs> มันกล้าใส่4ไหมล่ะ4โอเค ตับผมไปนะครับแต่ stack มันก็หมดไปนะครับ <laughs> stack เราเต็ม8นะครับ โอเคทีนี้ล่ะตายซะ1 2อุ้ยพอแล้ว309 1 2 3ดีกว่าเพื่อความชัวร์ <laughs> เดี๋ยวเราไม่รอดโอเคนี่นะฟาดหางก็ให้เรียบร้อย <laughs> เหลือกินพืชตัวสุดท้ายสินะ <laughs> มาเลย มันชื่ออะไรอะอามาก้าซอรัสอะ ไม่เป็นไร <laughs> หางน้อยๆของนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอกกัดมันอารัสก้าซอรัส ใช้งานได้ดีทุกทีเลยนะครับเนี่ย งับก็ให้งับตายเช็ด ใหญ่แค่ไหนก็ต้องล้มนะครับโอเค <laughs> ชนะแล้ว ส่งการ์ดของแกมา อ่ะอันนี้ก็ชิงการ์ดทองเหมือนกันนะโอ้โหได้ตั้ง120เลยเหรอ อะไรอะไฮบริด2ตัว ให้ใช้ไฮบริด2ตัว โอ้โหจัดมาให้กู2ตัวเลยบอกให้ใช้ไฮบริด2ตัวเข้าใจแล้วตะกี้กินเนื้อ2ตัว ตะกี้กินเนื้อ2ตัวนี่ไฮบริด2ตัว ไฮบริด2ตัวก็ อุ้ย เอ้ยไฮบริดนกเราก็ ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ไม่เอาน้ำไปตัวหนึ่งก่อน เอ้ยถ้ามันเปลี่ยนเป็นนกล่ะ <laughs> ถ้ามันเปลี่ยนเป็นนกล่ะเอ้ยเอาไปรับ damage ก่อนตัวหนึ่งแล้วก็เอานกไปตัวหนึ่งโอเคอย่างนี้ก็น่าจะไหวอยู่นะครับ เอาน้ำไปชนน้ำ โอเค <laughs> ฉันไม่แพ้แน่แน่ๆหรอกจะบอกให้ <laughs> ตายแล้ว ถ้ามันเปลี่ยนตัวมาแยบอะเปลี่ยนตัวไม่แยบก็ไม่ตายอึดอมตะพูดเลย <laughs> มากล้าใส่ไหมอะดิโพรัตเตอร์อะ อุ้ย หัวตั้ง <laughs> แอโร่ไททันนะ แกจะทำอะไรฉันแอโร่ไททันป้องกัน1แล้วกันแล้วก็เก็บไว้2อันนะ แสดงว่าตาหน้ายังอยู่แน่นอนนะครับ <laughs> 510เลยนะถ้าโดนทีเปี้ยงหนึ่งทับหงายท้องเลยนะครับ มันทำอะไรของมันวะ <laughs> เอาผมเก็บไว้หมดเลยแล้วก็โจมตีหนึ่งนะครับให้มันโกรธให้มันโกรธโกรธไหมล่ะโกรธไหมล่ะ เอาแล้วไปกระตุ้นต่อมมันนะผมว่ามันตูมผมแน่ ไม่ตูมว่ะโอเค จัดการมันอีก <laughs> เอาเลยลูกพ่อ ฟาดห่างก็ให้ กล้าไหม อุ้ยตายผม <laughs> ดัดดาโกซอรัสก็ตายไปห่าไปแล้วนะครับ <laughs> ชื่อนัทป่ะนัทดิ นัทดาโกซอรัสนะครับ ก็โจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็ แม่งคิดยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ป้องกันสองนะครับเอ้ยน้ำมันแพ้ธาตุแล้วโอ้โหเราเลือดเป็นพันกลัวทำไมตายซะ <laughs> นี่น่ะเอาพุงกระแทกเรียบร้อยส่งการ์ดทองของแกมา เฮ้ยมันแจกการ์ดทองป่าวะ เฮ้ยผมว่ามันแจกการ์ดทองนะ <laughs> นายเห็นแวบๆไม่ผิดนะมันน่าจะแจกการ์ดทองนะครับมาเลยเนี่ยแต่มันสู้กี่ยกวะ4 ยกปะโอเค <laughs> จะกี่ยกก็ช่างแต่ยกนี้เราชนะแล้วนะครับจัดการมัน <laughs> นกอ้วนขนองเดชบินเข้าไป ไม่นะไม่นะโอ้โหเอาพุงกระแทกไปหลายทีเจ็บครับถึงขั้นกระเจ็บน็อกเลยทีเดียวเป็นไงล่ะ ความอ้วนชนะทุกสิ่ง <laughs> โอเคโหได้ทีละ120เลยอ่ะเจ้าตรงนี้โอ้ย3 ยกเองไฮบริดอีก2 ตัวเหรอ แหมดีนะ <laughs> แหมดีนะที่ฉันคำนวณไว้แล้ว ไฮบริดอีก2 ตัวก็ไม่ยากเท่าไหร่ ก็จัดเต็มไปเลยอะนะพูดง่ายๆก็เอากินเนื้อไปตัวหนึ่ง กินเนื้อนี่ก็เอาตัวนี้แล้วกันเอาโหดๆหน่อยอะ จะเอากินพืชไปก็ จะไว้ใช้สนามหน้าพูดง่ายๆนะ ทำไงดีวะเนี่ย เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งเอ้ยถูกแล้วเอาตัวนี้ตัวนี้เอางี้ดีฝ่า <laughs> อันพวกนั้นจะเอาไว้ใช้สนามหน้านะเพราะว่ามันฟื้นยากนะครับตัวไฮบริดนี่มันนานมากเลยเห็นไหม3 ชั่วโมง5 ชั่วโมงนะครับอะไรเนี่ย 266,666 ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย อะไรของมันวะเนี่ยมันเสียเป็น เสียเลข6ไปหมดเลยอะโอเค <laughs> เจอไดโนแรปเตอร์ฉันหน่อยเป็นไงโจมตีเลยไหม พวกฉันไม่แพ้ทางพวกนายเลยไม่แพ้ธาตุใดๆทั้งนั้น ไม่โจมเก็บไว้ดีกว่า <laughs> มาเลยผมว่ามันเปลี่ยนตัวเพราะมันเสียเปรียบนะครับนั่นเปลี่ยนตัวยังไงต้องโค่นตัวนี้ให้ได้นะครับ ตัวนี้แหละตัวปัญหาตัวประเด็นนะครับ เราจะ ป้องกันไหม ป้องกัน1ป้องกัน2เก็บไว้1อันนะเพื่อความชัวร์นะครับ <laughs> กูนึกแล้วไม่งั้นเราตายห่าไปแล้วนะครับตะเกีย เฮ้ย มันไม่ทำอะไรเลยว่ะ มันไม่ทำอะไรเลยเลยเล่นยากเลยนะครับนะมา อันนะจิตใจตรงกันผูกพันรักใหม่ โจมตี6กูนึกแล้วโอเค จิตใจตรงกันเอื้อไปแล้วโอ้โหแล้วตัว damage เยอะผมไปด้วยนะเนี่ย ตายห่าแล้ววะ <laughs> ตัวนี้เลือดก็น้อยฝ่า damage ก็น้อยฝ่านะครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3ต้องโจมตียัน3เลยนะแล้วก็ป้องกัน1 2นะครับเพื่อความชัวร์ เหลือ100ฝ่าโอเค ผ่าน <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลย ไม่นะวันนี้ใช้อลันก้า2ตัวเลยอะ <laughs> มาเลย <laughs> ผมต้องเหลือไว้ถึง3นะครับ นั่นไงเห็นไหม ต้องเหลือไว้ถึง3นะเผื่อมันป้องกันนะครับ เผื่อมันป้องกัน4ไงตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> เฮ้ยมันไม่เก็บไว้เลยอ่ะมันเก็บไว้ทำอะไรวะเนี่ย กะว่าผมไม่โจมตีใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วผมต้องโจมตีนะผมมีตั้ง7นะโอเคเรียบร้อย <laughs> ชนะนะครับ มาลุ้นกัน อ่ะมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้การ์ดทองหรือไม่นะครับ <laughs> สีชมพูหวานแหววเลยนะครับฉลองวาเลนไทน์นะเอ้ยปัด โอ้โห ชีวิต <laughs> อุตส่าห์สู้แบบโอ้โหอุ้ยแต่ได้100แบงค์นี่โคตรดีใจตรง100แบงค์นี่แหละ เตียงโกซอรัสได้มันแถมฟรีเลยทีเดียว <laughs> มีแสงด้วยมีแสงชมพูด้วยไม่ใช่ common ธรรมดานะครับเป็น common ที่มีแสงน้ำเงินกับชมพูนะครับออกมาจากตัวนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงดีเลยกู <laughs> พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับตัวนี้ก็ยังไม่ออกมาสักทีนะครับ <laughs> ฉันจะใช้นายในการต่อสู้อยู่แล้วนายยังไม่ออกไปอีกเหรอมีอะไรผ่านเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกข่าวสารนะครับสำหรับคนที่แบบว่าคลิปที่แล้วอาจจะไม่ได้ดูนะ ก็ตรงนี้ก็ ก็ไป ไฮบริดกันได้นะแล้วก็ไปอีโวกันได้นะครับก็จะมีสิทธิ์ได้ รับการ์ด ลืมไปเลยได้รับการ์ดสีม่วงวิบวับนะครับนี่ แต่มันก็สุ่มเห็นไหม <laughs> สุ่มเหมือนเดิมอะแต่เราก็มีโอกาสได้ของฟรีนะครับแพ็ค2021นะครับ <laughs> อ่ะหมดแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรดีละ นะ ผิดหวังไปแล้วการ์ดทองแม่งก็ไม่ได้ <laughs> อย่าว่าแต่ทองเลยขนาดเงินน่ะหรือว่าการ์ด super rare หรือการ์ด rare ผมก็ยังอดแดกนะครับตะเกีย <laughs> อ่ะยังเหลือแพ็คสุดท้ายนะที่ผมจะเข้าตีนะครับก่อนที่ลีกจะระเบิดขึ้นนะครับนั่นก็คือแพ็ค Cat of the Champion เฮ้ยไม่ใช่แพ็คนี้ แพ็คนกเนี่ยนะครับซึ่งไดโนเสาร์ผมไดโนเสาร์น้ำผมยังไม่ตื่นเลยนะครับตายหมดสนิท <laughs> ก็ต้องรอต่อไปนะครับมืดๆนะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยก็แล้วกันนะเพราะคลิปนี้เอาแค่นี้แล้วกันฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมส่วนนี้ผมนายป๊อปแมนก็คงต้องขอลาไปก่อนนะอย่าลืมอย่าพลาดนะฝากกดกระดิ่งกันด้วย <laughs> ไปจริงแล้วครับ see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>